สวัสดียามค่ำคืนนะคะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม มาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไป รายการหวยกระแสนะคะวันนี้ถ่ายเป็นที่เรียบร้อยติดตามทางช่องทางของ Lottery Plus ด้วยนะคะทุกคนค่ะทางช่องทางแฟนเพจนะคะ YouTube นะคะแล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวคุณจะได้เห็นนะคะตัวเลขที่นำมาฝากกันนะคะในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นตรงกับรายการหวยกระแสเขาด้วยนะคะก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะอ่ะฝากด้วยคุณผู้ชมค่ะนะคะฝากเป็นกำลังจิตกำลังใจมาเป็นกำลังจิตกำลังใจ ให้กับอาจารย์ไอติมเรือนนาคากันค่ะคุณผู้ชมนะคะ <coughs> เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้แบบในไลฟ์สดเลย นะคะทำไมมาดึกจังนะคะก็จะมาพูดคุยกันแล้วก็จะมาแจ้งช่องทางอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามทุกคนขานะคะตัวเลขที่จะมาเคาะกันในค่ำคืนนี้พร้อมกับตัวเลขนะคะ ที่จะเป็นในส่วนของตัววัดดวงรีบไปหาซื้อกันคุณผู้ชม นะคะรีบไปหาซื้อกัน งวดนี้นะคะงวดนี้คุณผู้ชมขาใครอยากได้ตัวที่เป็นตัวเคาะนะคะตัวเคาะที่คัดออกมาเอาไปฝากกันในรายการหวยกระแสทุกคนค่ะลิงก์ด้านล่างไปฝากติดตามกันก่อนในช่องทาง TikTok นะคะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวให้เวลาในการกดเข้าไปติดตามกันก่อนลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ฝากอีกหนึ่งช่องทางก็คือช่องทาง TikTok นะคะมาถูกเวลามากสวัสดีค่ะเจออนนี่นะคะเจออนนี่ไม่ได้ไป drink ไปเดทไปดื่มไป drink กับผู้ชายเนาะเจออนนี่เนาะนะคะ อยู่ลอนดอนก็ยังซื้อหวยไทยนะคะอุดหนุนหวยไทยเสมอนะคะลุ้นรัฐบาลไทยนะคะไม่รู้ว่าที่นู้นคือเขาซื้อกันยังไงนะคะทุกคนฝากหน่อยเจออนนี่ฝากไปติดตามช่องทาง TikTok หน่อยนะคะเป็นช่องใหม่นะคะทุกคนค่ะ เป็นช่องใหม่ลิงก์ด้านล่างเข้าไปหรือยังเข้าไปติดตามแล้วโอเคขอบคุณมากคุณจุ๊บจุ๊บนะคะฝากติดตามหน่อยทุกคนค่ะจะได้แบบว่าครบพันเพราะว่าคือช่อง TikTok มันปลิว เจออนนี้ช่องทาง TikTok มันปลิวนะคะทำช่องใหม่มาแล้วนะคะทำช่องใหม่มาบอกกัน นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะบอกให้นะคะว่าตัวเลขที่ชอบคือตัวเลขอะไรนะคะ มีคนจะไปเพิ่มไหมคะฝากช่องทาง TikTok ลิงก์ด้านล่างก่อน ตอนนี้งวดนี้ท้า งวดนี้นะคะ งวดนี้หนูเจไม่มี TikTok นะคะโหลดด่วนค่ะนะคะ โหลดด่วนเลยอ่ะทุกคน ไปติดตามช่องทาง TikTok ก่อนตอนนี้เลยให้ไว ให้ไวเลยติดตามแล้วค่ะขอบพระคุณมากมายนะคะ เธอติดตามฝากติดตาม TikTok หน่อยช่องทางใหม่นะคะเป็นช่องใหม่นะคะเพิ่งทำเพิ่งสมัครวันนี้เลยนะเพราะช่องเห็นไหมช่อง TikTok มันปลิวเธอนะคะฉันจะร้องไห้ ฉันจะร้องไห้ทุกคนขานะคะเพราะช่อง TikTok ช่องหลักมันปลิวมันโดนแบนถาวรไปแล้ว ทุกคน อ่ะงวดนี้ <clears throat> นะคะที่ไปในรายการหวยกระแสนะคะในรายการหวยกระแสนะคะถ้าใครที่แบบว่าได้ไปแล้วยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันจะตรงกับรายการหวยกระแสจริงๆไหมก็ รอชมรายการหวยกระแสกันด้วยนะคะทุกคน เข้าไปก่อนทุกคนค่ะใครกดลิงก์ด้านล่างแล้วบ้างใครกดไปติดตามแล้วบ้าง พูดให้ชื่นอกชื่นใจหน่อยสิใครเพิ่มเข้าไปกดติดตามกันแล้วบ้างเอ่ยขออีก500คนคลิกได้ไหมกดติดตามกันติดตามแล้วจ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะ ติดตามกันแล้วนะคะ ตัวเลขที่ชอบในงวดนี้ก็คือไอติมชอบเลข1นะคะตัวสูตรเคาะมาได้ก็คือเลข1ฟันเลข1นะคะมันจะมี1อะไรบ้าง มันจะมี1อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคนค่ะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอฝากก่อนอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามก็คือ TikTok ช่องนี้เลย นะคะที่ปักอยู่ตรงนี้เลยนะคะคลิกก่อนทุกคนค่ะเดี๋ยวเจให้เพื่อนๆไปตามนะคะเอ็นดูในความปลิวของน้อง 130,000 คนติดตามเจมันเพิ่งปลิวไป จะร้องไห้นะคะตอนนี้คือคนติดตามเพิ่งจะมาทราบว่าช่องจริงนะมีคนติดตามอยู่500คนตอนนี้ ติดตามแล้วค่ะขอบคุณมากเลยนะคะนี่ทุกคนช่วยไปดูให้หน่อยลงให้แล้ว TikTok ลงให้แล้วนะคะ TikTok ลงให้แล้วนะ ติดตามแอดตั้งแต่ปี57นะคะขอบคุณมากมายนี่ทุกคนติดตามให้หน่อยนะคะนี่เลย TikTok ลงให้แล้วช่องนี้ นะคะมีอยู่2คลิปนะคะ <laughs> มีอยู่2คลิปทุกคนค่ะจะมีเลข1อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะฝากหน่อยนะทุกคนนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนนะคะทั้ง2ช่องทางแหละนะคะทั้งช่องทางแฟนเพจตรงนี้ที่ไลฟ์สดด้วยแล้วก็ช่องทางของ TikTok ที่สร้างใหม่ขึ้นมานะคะไม่ซีเรียสอะไรที่มันปลิวไปแล้วเราก็ไม่ซีเรียสนะคะนั่นก็คือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่เราอาจจะมีความระมัดระวังในเรื่องของการ present มากยิ่งขึ้นการนำเสนอในเรื่องของตัวเลขมากยิ่งขึ้นอาจจะต้องระมัดระวังนะคะก็เป็นบทเรียนในเรื่องของการแบบ ทำช่องใหม่ขึ้นมานะและเชื่อว่าคนที่ติดตามกันจริงๆหรือรักกันจริงๆเนี่ยนะคะ ก็จะเข้าไปติดตามกันอยู่แล้วนะคะไอติมเชื่อแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ติดตามมาตั้งแต่ก่อนแต่เก่าแต่แก่นะคะช่องแบบว่าช่องเก่าก็คือเต้นฮาๆแบบยอดแบบล้านวิวมันก็หายไปแล้วไงเธอนะคะ ติดแล้วค่ะแต่ยังไม่ตามนะคะติดแล้วค่ะยังไม่ตามคืออะไรวะติดแล้วยังไม่ตามติดหนี้ใช่ไหมติดหนี้เงินผ่อนเงินร้อนนะคะแต่ยังไม่ตามโอเคโอเคนะคะฝากหน่อยนะทุกคนนะคะอันนี้นี่ตอนนี้คนติดตามอยู่ที่เพิ่มมาละนะคะ งวดนี้ฟันที่เลขหนึ่งเคาะเลขหนึ่งนะคะ เคาะเลขหนึ่งโหลดไปฟอร์ให้ก่อนนะฮะ2คลิปนะฮะ ให้เลยนะ2คลิปเลิศ เลิศนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายติดตามแล้วเนาะ งวดเนี้ย ชอบเลขหนึ่งนะคะรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่16สิงหาคมชอบเลขหนึ่ง ฟันเลขหนึ่งยังไงมีหนึ่งแน่นอนล้าน%มีหนึ่งแน่นอน นะคะส่วนใครจะชอบหนึ่งอะไรลองเอาเซนส์ของตัวเองดูแต่ว่าแนวทางที่ไอติมเอามาให้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย4คู่ด้วยกัน นะคะมีทั้งหมด4คู่ด้วยกันแต่จะมีอีกหนึ่งที่มันจะเป็นคู่กับอะไรเนี่ยนะคะ เด่นๆเนี่ยนะคะมันจะเป็นตัวใหญ่มากนะคะทุกคนขานะคะงวดนี้ ท้า งวดนี้ท้าอะไรใช่ไหม ย้อนไปในงวดวันที่16เมษา ที่ไอติมเคยท้ากับคุณผู้ชมไปว่า เกี่ยวกับน้ำปลาร้า ก็เลยทางคุณอาร์ตที่เป็นพิธีกรเนี่ยนะคะหวยกระแสลอตเตอรี่พลัสเนี่ยเขาก็เลยให้ไอเดียมาว่าคือจะต้องท้าอะไรดีนะคะจะท้าว่าตัวเองจะต้องไปกระโดดบ่อขี้มันก็ไม่ได้ทุกคนขานะคะเอาอะไรที่มันใกล้เคียงแล้วกัน นะคะติดตามตั้งแต่ยังไม่มีผัวนะปัจจุบันผัวทิ้งแล้ว แรงมาก แรงเวอร์ ติดตามหรือยัง โอเคติดตามกันแล้วนะขอบคุณมากมายนะคะเข้าไปดูวิวได้เลยเข้าไปดูได้เลยนะคะแต่งวดเนี้ยท้าปลาร้า นะคะท้าปลาร้าปลาร้าที่มีต่อนแล้วก็ขอเติมเข้าไปอีกก็คือปลาร้าที่มีต่อนและมีหนอน นะคะปลาร้าที่มีต่อนและมีหนอนนะคะงวดนี้คือท้าปลาร้า หนึ่งกะมังใหญ่นะคะกะละมังใหญ่ๆก็คือท้ากันไปเลยนะคะส่วนท้าตัวเลขอะไรคือเจาะลึกลงไปอีกแล้วก็ รายการหวยกระแสเนี่ยนอกจากไอติมจะท้าแล้ว หมอดูก็ร่วมท้าด้วยนะคะคุณผู้ชมนะคะช่องทาง TikTok นะทุกคนนะคะไปดูได้เลยว่าตัวไหนที่ไอติมท้านะคะลิงก์ด้านล่าง นะคะลิงก์ด้านล่างไปเอาได้เลยนะคะ เอ๊ะมิจฉาชีพมาอีกแล้วนะคะหนูเนเป็นมิจฉาชีพนะขออนุญาตกดลงชักโครกแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ อะไรนะในคลิปบอกงวด1สิงหาใช่ไหม16สิงหาสิจะมา1สิงหาได้ยังไงหรือว่าไอติมพูดผิดหรือยังไงคะ หรือว่าไอติมพูดผิดคะ <laughs> จริงเหรอพูด1สิงหาเหรอ ไม่ใช่ พูด16สิงหาแต่ว่าคือมันก็จะมี ไอติมฟันเลขหนึ่งไงทุกคน ไอติมฟันเลขหนึ่งมันอาจจะพูดแบบรีบๆพูดหรือเปล่านะคะมันอาจจะแบบว่าพูดตรงนั้นไปทุกคนกดติดตามแล้วเนาะมีใครกดติดตามไหมมันเหม็นนะโอเคเราก็ต้องยอมรับถ้าเลขไม่มาเราก็ต้องยอมเหม็น นะคะงวดเนี้ยให้11ด้วยนะคะงวดเนี้ยมี11ด้วยนะ มี11มี13ด้วยนะคะแต่ตัวฟันเนี่ยคุณไปเข้าไปดูเลย นะคะกดลงชักโครกเรียบร้อยสำหรับมิจฉาชีพนะคะมาอีกกดอีกนะคะลงชักโครกเลยนะคะ ตัวที่รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่กันทุกคน ปล่อยในช่องทาง TikTok รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่กันให้ไว ช่องทาง TikTok คุณคลิกเข้าไปปุ๊บคุณจะเห็นเลยนะคะว่า แนวทางคือตัวเลขอะไรไอติมชอบตัวไหนแล้วก็ฟันตัวไหนให้เราจะได้ไม่ต้องรอนะคะ มีคนเพิ่มติดตามไปหรือยังอยากให้คนติดตามครบสัก1,000 คนจังเลยนะคะตอนนี้มีคนคลิกเข้าไปกันเยอะมากไปดูยอดวิวกันเยอะมากๆนะคะงวดนี้ขอปังๆนะคะโอเค ฉันสยองแทนนะคะไม่เป็นไรค่ะเจ๊ออนนี่นะคะเพราะปกติแล้วก็จกปลาร้าอยู่แล้ว นะคะปกติแล้วก็จะจกปลาร้ากันอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการผัดผักบุ้งเอ่ยการทำเมนูอาหารไทยอะไรต่างๆนะคะเราก็จะมีความแบบว่าใส่ปลาร้าเข้าไปอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราก็อาจจะต้องแบบว่า นะคะเป็นการสูดกลิ่นปลาร้ามันก็แบบ เคยชินอยู่แล้วนะคะเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยนะคะ เป็นกลิ่นที่คุ้นเคยเป็นกลิ่นที่เราชอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คือในเรื่องของกลิ่นก็อาจจะแบบว่าไม่ได้กลัวมากนะคะแต่สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือหนอนเพราะว่างวดนี้จะมีหนอนด้วย นะคะปลาร้าเป็นต่อนบวกหนอน นะคะ ปลาร้าเป็นต่อนบวกหนอน เทลงไปเลยค่ะเป็นกะละมังใหญ่ๆเลยค่ะนี่เตรียมกะละมังไว้เรียบร้อยแล้วทุกคนลองดูกะละมัง เป็นฟิลนี้กะละมัง <laughs> นะคะแต่มีความมั่นอกมั่นใจ ว่ายังไงก็ตาม ไม่โดนแน่นอนเพราะมั่นใจเลขหนึ่งมากแต่ถ้ามันอุบัติเหตุจริงๆมันไม่มาจริงๆเราก็ต้องยอมรับ นะคะเราก็ต้องยอมรับเพราะเราได้ทำ challenge ในการท้ากับคุณผู้ชมไปแล้ว ได้ค่าขนมมาจากอาจารย์ไอติมนะคะ2 งวดติดแล้วค่ะนะฮะโอเคงวดนี้อาจจะเป็น งวดนี้อาจจะไม่ใช่ค่าขนมนะคะ งวดนี้อาจจะเป็นค่า ผ่อนรถค่าผ่อนบ้าน นะคะ มีใครเพิ่มไปอีกไหมทุกคนช่องทาง TikTok นะคะ TikTok ชื่อ TikTok อะไรนะคะอาจารย์ไอติมเรือนนาคา นะคะลิงก์ด้านล่างเลยไม่ต้องหาคลิกไปได้เลยเอื้อย นะคะชื่อ TikTok ไม่ต้องหานะคะช่องจริงอยู่ตรงนี้นะมี2คลิปเพิ่งลงไป นะคะมี2คลิปเพิ่งลงรีบไปติดตามก่อนเลยนะคะงวดนี้ฟันที่เลข1มันจะมี1อะไรบ้างและตัวฟันที่เป็น1 1 1 1ที่มันเป็น1เดียวน่ะ1ที่จะต้องแบบว่าคือท้ากับคุณผู้ชมน่ะ มัน1มันคู่กับอะไร มันอยู่ในคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะมันอยู่ในคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปรอไม่ต้องไปอะไรคือคลิกเข้าไปไปกดติดตามกดติดตามกันปุ๊บก็จะได้เห็นกันเลยนะคะว่าเลขที่ ให้เนี่ยมันเป็นเลขอะไรนะคะตอนนี้อีกประมาณเท่าไหร่เนี่ยคนเพิ่มเข้าไปกัน อุ้ยคนติดตามเข้ามาเยอะมากขอบคุณมากๆนะคะมันเหม็นเด้อชานอาบน้ำสามมือก็บ่เซาเด้อไม่เป็นไรค่ะนะคะนอนกกน้ำปลาร้าถือว่าหอมสดชื่นนะคะเพราะเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยเป็นกลิ่นที่เราชอบนะคะเป็นกลิ่นที่เรารู้สึกว่าอ่ะ <laughs> อยากจะเอาข้าวเหนียวจ้ำตัวเองจังเลยอย่างเงี้ยเธอนะคะเทน้ำปลาร้าห่วยไม่เข้ายังไงให้ได้ผัว นี่ มันอยู่ตรงนี้ค่ะ เราจะมาสีทาบ้านอะไรยังไงคะ ใครอยากได้อะไรยังไงคะ มันไม่ได้นะคะจะมาสีทาบ้านจะไปลงโคลนยังไงครับผู้ชายมองมามันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเราก็จะต้องแบบว่าเน้นอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าผู้ชายอยากเอาข้าวเหนียวมาจ้ำเรา นะคะ นั่นก็คือเราจะต้องมีกลิ่นปลาร้าติดตัวสัก3 วันติดปลาร้าติดตัวสัก10 วันก็ยิ่งดีนะคะเราจะได้มีโอกาสหาผู้ชายได้เยอะๆ เลขหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะเลขหนึ่งอะไรเลขหนึ่งนะมันมีเลขหนึ่งอะไรบ้างนี้ไปดูใบนี้ได้เลย นะคะ ไปดูใบนี้ได้เลยทุกคนค่ะหนึ่งนะคะทุกคนค่ะฟันเลขหนึ่งมี310 315 015แต่ตัวเคาะตัวฟันรีบไปหาซื้อ3ตัว2ตัวบน3ตัวบนกันนะคะ มีแนวโน้มว่าจะมาสูงมากๆนะคะถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย ส่วนมากมันจะมา ว้ายเพิ่มอีก6คนแล้วทุกคน เพิ่มอีก6คนแล้วนะคะ งวดนี้ชอบหานะคะอันนี้ไปดูกันนะคะไปดูกันเลย นะคะ ไปดูกันงวดเนี้ยชอบงวดเนี้ยชอบแบบว่าอันนี้ อยากให้ไปดูกันดีกว่า นะคะ นะ อยากให้ไปดูช่องทาง TikTok ตรงนี้ไปดูกันก่อนนะคะ หนึ่งไม่มานะคะขออนุญาตท้าแบบนี้นะคะว่า เอาปลาร้าเป็นตอนๆนะคะมาเทราดใส่ตัวเองเลยนะคะเตรียมแคปหน้าจอค่ะ เด่นที่1นะคะเคาะที่15มากๆเลยนะคะก็คือ15 3ตัวท้ายรางวัลที่1ก็คือ415นั่นเองนะคะงวดนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะหนึ่งไม่มานะคะขออนุญาตท้าแบบนี้นะคะว่า เอาปลาร้าเป็นตอนๆนะคะมาเทราดใส่ตัวเองเลยนะคะเตรียมแคปหน้าจอค่ะ เด่นที่1นะคะเคาะที่15มากๆเลยนะคะก็คือ15 3ตัวท้ายรางวัลที่1ก็คือ415นั่นเองนะคะงวดนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะลงโขลกให้หมดนะคะชอบมากลงโขลกให้หมดนะ310 3 310 315 015 310 315 015นะคะ310 315 โอเคเนาะ มีใครกดติดตามอีกแล้วหรือยัง แต่ว่าหนึ่งที่มันเป็นตัวเด่นจริงๆอยากให้ทุกคนเข้าไปดูกันโอเคไหม อยากให้ทุกคนเข้าไปดู เนี่ยคลิปเนี้ย เนี่ยคลิปเนี้ย
ในงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะคะแต่ย้อนไปในงวดที่ผ่านมา
นี่ลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะ
มีโอกาสได้ท้าแล้วก็ให้เลข 4 กับคุณผู้ชมไปนะคะว่าถ้าเลข 4 ไม่มาเนี่ยนะคะจะลงไปนอนเกลือกกลิ้งอยู่ในโคลนนะคะสุดท้ายแล้วนะคะก็รอด
เห็นไหม
ร้อยนะ
เข้าไปดูเร็วๆไปกดติดตามกันก่อนกดติดตามกันหรือยังนะคะว้าวเพิ่มอีกแล้ว2 คนแล้ว ฉลองกรี๊ดเลย นะคะ ฉลองกรี๊ดเลย เพิ่มอีก2 คนแล้วติดตาม นะคะ ติดตามหน่อยทุกคน โอเค เข้าไปดูกันนะ คืนนี้นะคะ เข้าไปดูกัน ใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องทาง TikTok ไปดู TikTok ช่องจริงช่องนี้ช่องเดียว นะคะมาแบ่งปันให้ไปกดติดตามกันแล้วใครที่กดติดตามแล้วขอบพระคุณมากมายแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามไปติดตามกันก่อนแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าไลฟ์สดของช่องทาง TikTok ด้วยนะคะเอาให้ครบ1,000 คนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะทุกคนขานะคะฝากด้วยนะ ฝากด้วยนะคะไปติดตามกันเยอะๆเราจะได้ ไปไลฟ์สดแล้วก็แบ่งปันกันช่องทางนั้นด้วยนะคะเพราะช่องทางนั้นก็คือก็ เอาง่ายๆนะคะแอปมันสวยนะคะมันมีแบบ แอป ทำให้หน้าเราสวยได้ทำให้หน้าเราเป็นผู้หญิงได้นะคะอ่ะโอเคทุกคนฝากด้วยนะคะ ไปดูรีบไปดูว่า1คู่กับอะไรที่เป็นตัวเด่นนะคะเพราะโชว์เป็นตัวใหญ่เท่าบ้านไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ1ตัวเด่นนะคะ เพราะมันจะมีตัวรองอยู่คือ11 10แล้วก็13นะคะตัวเด่นของเราจะเป็น1อะไรต้องไปติดตามกันนะคะขอบคุณมากมายคุณสมรรัตน์ขอบคุณที่ติดตามนะคะลิงก์ช่องทาง TikTok อยู่ด้านล่างนะ ลิงก์จะอยู่ด้านล่างนะคะฝากด้วยนะ ขอยัดบล็อกมิจฉาชีพอีกรอบหนึ่งนะคะมิจฉาชีพวางลิงก์เยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่เลยมิจฉาชีพมาแล้วนะคะ ขอยัดบล็อกก่อนนะนี่เลยนะคะบล็อกไปแล้วนะคะ Hi from Sweden Thank you so much Welcome to Thailand นะคะ I very happy นะคะ ที่มาติดตามกันนะคะตรงนี้นะ โอเคขอบคุณมากมายนะคะนี่นะทุกคนมาดูย้อนหลังได้เลยนะคะช่องทาง TikTok นะคะโอเคทุกคนขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะวันนี้นะเดี๋ยว วันพรุ่งนี้เดี๋ยวจุดธูปรัฐบาลไทยกันนะคะไปแล้วทุกคนสวัสดีค่ะ